รถเก่าจริงครับรถเก่าผมไม่เถียงแต่เก่าของผมนี่คือมีอยู่2อย่างด้วยกัน เก่าอย่างแรกคืออะไรไม่ดูแลเลยเครื่องปล่อยเซอร์จอดเฉยๆขี่อย่างเดียวขี่วัวตายควายล้มตายหาหมด แต่เก่าอย่างที่2คืออะไรดูแล service ทุกอย่างตามระบบของการใช้งานอย่างดีไม่ว่าจะเป็นอะไรน้ำมันเครื่องก็ถ่ายเห็นไหม ใสแจ๋ว หรือจะเป็นอะไรน้ำมันเบรกน้ำมันเบรกก็นี่ไง เต็ม หรือจะเป็นอะไรอีกน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์นี่ เห็นไหมเห็นไหม สีชมพู อ่องตองเลยพี่น้อง ต้องดูแลการใช้งานครับผมไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่ถึงจะออกรถใหม่มาแต่ไม่ service ไม่ดูแลก็พังเหมือนกัน แต่สู้รถเก่าแต่เรา service ดูแลทุกอย่างทุกระบบดี ก็ดีหรือจะเป็นเนี่ยแม่แบตเตอรี่ เราก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ลูกใหม่ สวยๆหรือจะเป็นกรองอากาศนี่เห็นไหม กรองก็สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญเนี่ยเห็นไหม ขาวแจ๋วกรองอากาศก็เหมือนจมูกเจ้าของนะครับสูดเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ ถึงระยะการใช้งานก็เปลี่ยนตามระยะการใช้งานจะเก่าจะใหม่ ถ้าคุณไม่ดูแล ก็พังเหมือนกัน ปีสุดท้ายก็สุดท้ายนี้นะครับปีใหม่นี้เดินทางกลับบ้านก็เช็ครถกันสักหน่อยในการกลับบ้านครั้งนี้ด้วยความเป็นห่วงจากเซแบงค์ไปแล้วจ้า